คลิปนี้นานารวบรวมความรู้ในการใช้งานของ BYD ATTO ทรี ที่มักจะมีคำถาม และเชื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณ และมีสิ่งที่คุณยังไม่รู้ การปลดเกียร์ว่างขณะจอด เริ่มจากให้เราเหยียบเบรกค้างไว้ แล้วก็เข้าเกียร์ D จากนั้นกดปุ่มเบรกมือไฟฟ้าค้างไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มดับเครื่องแล้วก็ปล่อย แต่ตอนนี้ตรงเบรกมือไฟฟ้าเรายังกดไว้อยู่นะ หน้าจอเล็กมันจะขึ้นคำว่า skidding risk due to insufficient braking force หน้าจอตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นสัญลักษณ์อะไรนะคะ ก็แสดงว่าเราปลดเกียร์ว่างสำเร็จและขณะจอด รถเราก็จะสามารถไหลไปข้างหน้าได้ เดี๋ยวเรามาดูกรณีที่เราปลดเกียร์ว่างไม่สำเร็จ เนื่องจากว่าตอนที่เราเหยียบเบรกค้างไว้เข้าเกียร์ D แล้วเรากดปุ่มเบรกมือไฟฟ้าค้างไว้ไม่นานพอค่ะ นั้นเรากดปุ่มดับเครื่อง มันจะขึ้นสัญลักษณ์ตัว P แบบนี้นะคะ แสดงว่าตรงนี้นะมันไม่สำเร็จนะ มันปลดเกียร์ว่างไม่สำเร็จ ข้อสังเกตเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลดเกียร์ว่าง จริงๆ ในวิธีการปลดเกียร์ว่างนี้นานาแนะนำให้ใช้เกียร์ D แต่สามารถเข้าเกียร์อื่นได้ ยกเว้นเกียร์ P เพราะว่าเกียร์ P จะเป็นการเบรก ถ้าเราปลดเกียร์ว่างตอนจอด เมื่อเราสตาร์ทผ่านมือถือก่อนมาที่รถ จะทำให้เบรกมือทำงาน เราต้องระวังถ้าเราจอดขวางคนอื่น และสั่งเปิดก่อนมารถระยะหนึ่ง เพื่อให้แอร์เย็น ขณะนั้นคนด้านในเราจะออกก็ออกไม่ได้นะคะ แบตเตอรี่สมาร์ทคีย์หมดสตาร์ทรถได้ยังไง กดเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมเปิด เนื่องจากว่าแบตมันอ่อนหรือว่าแบตมันหมดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไง วิธีการก็คือกดปุ่มด้านข้างของกุญแจค่ะ แล้วก็ดึงตัวลูกกุญแจออกมา แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตรงรูลูกกุญแจได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็บิดไปทางซ้ายค่ะ พอเราบิดไปทางซ้ายเสร็จแล้ว เราก็จะสามารถเปิดประตูได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูในรถกันค่ะ เมื่อเราเข้ามาในรถแล้วเราก็จะพบกับที่วางแขนคอนโซลกลางใช่ไหมคะอ่ะเปิดออกมามาดูกันว่าข้างในมีอะไร เราก็จะพบกับสัญลักษณ์ลูกกุญแจหรือว่าสัญลักษณ์สมาร์ทคีย์นะคะ ตรงนี้มันคืออะไร ตรงนี้แหละมันเป็นจุดสำหรับการใช้วางกุญแจเพื่อสตาร์ทรถ เราก็จะวางกุญแจเข้าไปนะคะ วางที่มันตรงกับสัญลักษณ์นี่แหละ จากนั้นเราก็จะสามารถสตาร์ทรถได้ค่ะ เดี๋ยวนานาจะจำลองเหตุการณ์กรณีที่แบตเตอรี่เราหมดนะคะ วิธีการที่นานาจะทำก็คือเราจะแกะแบตออกค่ะ ด้วยการใช้ตัวดอกกุญแจนี้แหละ เสียบเข้าไปแล้วก็งัด งัดออกนะคะ อ่ะ ก็ค่อยค่อยๆงัดนะ เดี๋ยวมันแตก อ่ะ แล้วพอเวลาเรางัดออกได้ใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆดึงเปิดเขาออกมาค่ะ ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นตัวแผงวงจรเขาเนาะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวซิลิโคน แล้วเราก็ใช้ปลายดอกกุญแจตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไปแล้วก็ค่อยๆงัดออกมาอีกทีนึงค่ะ เราก็จะพบกับตัวแบตเตอรี่ของเขาแล้วนะคะ ถ้าวิธีการเปลี่ยนก็คือเราก็แค่ถอดตัวแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมา แล้วก็เสียบตัวใหม่เข้าได้เลย แต่นี้เราเป็นการจำลองเหตุการณ์ว่าแบตเตอรี่เราหมด เราก็จะเอาแบตเตอรี่ออกใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะใช้ตัว smart key ตัวนี้แหละไปวางค่ะ วางตรงไหนก็คือวางตรงที่มีสัญลักษณ์อยู่ที่ตรงคอนโซลกลางนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันก่อนนะคะว่าถ้าเราถอดแบตออกมาอย่างนี้แล้ว แล้วกดปุ่ม start รถมันติดไหม ก็คือตอนนี้มันก็ไม่ติดนะคะ มันก็จะขึ้นว่า no key เนาะ แล้วทีนี้ถ้านานาเอาตัว smart key ไปวางไว้กับตรงที่มีสัญลักษณ์ตรงคอนโซลกลางจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือพอเราวางเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มา start รถ เราก็จะพบว่ารถเราสตาร์ทได้แล้วค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ การเอาก้านปัดน้ำฝนขึ้นตอนล้างรถ วิธีการก็คือเราไปที่หน้าจอนะคะ จะเห็นปุ่มรถกดเข้าไปเลยค่ะ หรือว่าปุ่ม Setting นั่นเอง จากนั้นเลือกตรง Vehicle Health แล้วก็เลือก Overhaul แล้วจะเห็น Wiper in Service Position ใช่ไหมคะ แล้วก็กดเลื่อนได้เลยค่ะ อันเนี้ยที่ปัดน้ำฝนมันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะเอาที่ปัดน้ำฝนลงทำยังไง เราก็แค่เลื่อนมากดปิดค่ะ นี่ที่ปัดน้ำฝนมันก็จะลงแล้วนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเมื่อเราดับเครื่องใช่ไหมคะ เรากดที่ปัดน้ำฝนที่อยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยลงมาแป๊บหนึ่ง ก้านปัดน้ำฝนมันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ เราก็สามารถออกนอกรถแล้วไปดึงออกจากกระจกรถได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเราสตาร์ทรถ ก้านปัดน้ำฝนมันก็จะพับลงมาเก็บด้านล่าง ข้อควรระวัง เมื่อเราสตาร์ทรถ ก้านปัดน้ำฝนมันจะพับลงมาเก็บด้านล่าง เราต้องระวังเวลาล้างรถ ไม่ให้เผลอไปสตาร์ทรถ หรือเรื่องนี้เราต้องบอกร้านล้างรถให้รู้ เพราะถ้าเกิดว่าเผลอไปสตาร์ทรถตอนที่เอาก้านปัดน้ำฝนขึ้น จะทำให้ก้านปัดน้ำฝนอ่ะตีเข้ากับฝากระโปรงเป็นรอยลึกได้ ส่วนวิธีการเก็บก็สามารถพับลงเก็บได้ปกติเลย การหยุดชาร์จ เอ ซี และปลดล็อกเพื่อดึงสายออก การชาร์จ เราจะชาร์จสองแบบคือ ดี ซี กระแสตรงที่ชาร์จตามปั๊ม และ เอ ซี ที่มักจะชาร์จที่บ้าน เมื่อชาร์จ ดี ซี เราจะถอดสายได้ก็ต่อเมื่อหยุดชาร์จผ่านแอปก่อน ส่วน เอ ซี ในบ้านไม่เหมือนกัน ถ้าเราจะดึงสายชาร์จออก และถอดสายเราต้องกดปุ่มปลดล็อกรถ ระบบจะทำการหยุดชาร์จ และปลดล็อกหัวสายชาร์จให้เรา การกดปุ่มปลดล็อกสามารถทำได้ทั้งผ่านปุ่มข้างประตู ผ่านรีโมทหรือผ่านแอป byd ก็ได้ ถ้าเราดึงสายชาร์จโดยที่ยังไม่ปลดล็อกมันจะดึงออกไม่ได้ แต่ถ้าเราปลดล็อกแล้ว มันก็จะขึ้นไฟสว่างใช่ไหมคะ เราก็สามารถดึงออกมาได้ง่ายๆเลย ส่วนกรณีที่ตัวล็อกค้าง การปลดล็อกฉุกเฉิน เปิดกระโปรงหน้านะคะ ด้วยการดึงตัวนี้ค่ะ สองที แล้วก็ไปเปิดฝากระโปรงหน้า เพื่อค้นหาสายเคเบิลสำหรับปลดล็อก สายเคเบิลจะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะดึงเขาออกมาเลยค่ะ ใช่ ตรงนี้เราก็ดึงดึงดึงออกมาเลย มันก็จะสามารถทำการปลดล็อกฉุกเฉินพอร์ตชาร์จไฟได้นะคะ พอเราดึงเสร็จแล้วเราก็ไปถอดตัวสายชาร์จออก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเสียบตัวปลดล็อกขั้วต่อการชาร์จเก็บเข้าไปที่เดิมนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การปิดประตูท้ายจากในรถ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเปิดประตูท้ายกันก่อนนะคะ ด้วยการดึงตรงปุ่มสัญลักษณ์ที่มีท้ายประตูเปิดอะค่ะ ดึงขึ้นมาหนึ่งทีประตูก็จะเปิดแล้วนะคะอ่าตอนนี้ประตูเปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วการปิดล่ะ ปิดยังไง ตรงสัญลักษณ์รูปรถอะค่ะ ดึงขึ้นมาหนึ่งทีก็จะพบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ แล้ววิธีการปิดล่ะ ปิดยังไง การปิดก็คือตรงปุ่มสัญลักษณ์นี้ล่ะค่ะ เราดึงค้างไว้นะคะ เราดึงค้างไว้แบบนี้ ประตูท้ายมันก็จะทำการปิดลงค่ะ นี่ก็ปิดประตูท้ายจากในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อประตูท้ายติดหรือต้องการเปิดเมื่อนอนในรถทำยังไง ก็คือเราเปิดฝาครอบตรงนี้ออกได้เลยนะคะ เปิดออกมาแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีสายตรงนี้อยู่นะ เราก็ทำการดึงออกมาได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ผลักประตูท้ายออกได้ แค่นี้เราก็เปิดประตูท้ายรถได้แล้วนะคะ ระยะ Break-In ระยะ Break-In หรือช่วงเวลาเริ่มใช้งานรถใหม่ อาจจะเป็นเพราะรถใหม่ระบบต่างๆยังไม่ลงตัว คู่มือจึงกำหนดให้ระยะ สองพัน กิโลเมตรแรกให้ใช้โหมด Eco และแนะนำให้ขับด้วยความเร็วคงที่ แทนที่จะขับด้วยความเร็วสูง และบอกแนวทางปฏิบัติที่สามารถยืดอายุการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพคือ หลีกเลี่ยงการออกตัวอย่างรุนแรง อย่ารักษาความเร็วสูงหรือต่ำนานเกินไป และหลีกเลี่ยงการเบรกอย่างรุนแรงใน สามร้อย กิโลเมตรแรก Wireless Charger ที่ควรระวังและการปิด ตรงช่องนี้นะคะ จะเป็น Wireless Charge หรือว่าการชาร์จไร้สาย โดยปกติเราก็จะใช้ชาร์จมือถือนะคะ แต่มีบางคนเขาลืมค่ะ เขาเอาพวกคีย์การ์ดมาวางไว้ มันก็จะทำให้คีย์การ์ดนั้นไหม้แล้วก็เกิดความเสียหาย อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ส่วนวิธีการปิด ปิดยังไง เราไปที่หน้าจอค่ะ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะคะ เราจะเจอปุ่ม Wireless Charge ค่ะ ตรงเนี้ย อันนี้คือเป็นการเปิดชาร์จนะคะ มือถือก็จะเห็นว่าอ่ะสามารถชาร์จมือถือได้แล้ว แล้ววิธีการปิดล่ะ ปิดยังไง เหมือนกันค่ะ ก็คือเลื่อนลงมาแล้วก็กดปิด อันนี้ก็จะเป็นการปิด Wireless Charge แล้วนะคะ นี่ก็ป้องกันอันตรายได้และ เผื่อกรณีเราลืมคีย์การ์ดไว้ ข้อสังเกตการอัปเดต โอ ที เอ อัปเดต โอ ที เอ หรือการอัปเดต Over the Air คือเราสามารถอัปเดตเองได้ผ่านอินเทอร์เน็ต ยกตัวอย่างรถนานานะคะ อัปเดตมาแล้วหลายรอบ และตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด แล้ว แต่พอเข้าไปที่ Setting เราเลือกตรงซอฟต์แวร์ แล้วกดดูตรงอัปเดต ก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ทุกคันเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ การรีเซ็ตระบบมัลติมีเดีย กรณีที่หน้าจอเราค้างหรือเราต้องการรีเซ็ตหน้าจอนะคะ วิธีการก็คือเรามากดปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ ปุ่มตรงนี้นะคะ เราจะทำการกดค้างไว้ค่ะ ค้างไว้จนกว่าหน้าจอมันจะดับลงไปนะคะ อย่างตอนนี้ก็ยังกดค้างไว้อยู่นะ อ่ะ จอดับแล้วก็คือเอามือออกได้เลยค่ะ ไม่ต้องกดแล้ว ตอนนี้หน้าจอ Android เขาก็จะรีเซ็ตกลับมานะคะ ตอนนี้ก็ได้หน้าจอที่รีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เส้นสีแดงบนจอคืออะไร หลายคนคงสงสัยว่าเส้นสีแดงบนจอนี้คืออะไร นานาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ตอนแรกๆเลย นานาก็สงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้สีแดงๆนี่มันคืออะไร รถเรามีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็มีหลายคนเหมือนกันค่ะที่มาถามนานาว่า ไอ้เส้นสีแดงเนี่ยมันคืออะไร เส้นสีแดงเนี้ยมันจะเป็นการแสดงสถานะนะคะว่าเราอะอยู่ในโหมดสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนะคะ ตรงนี้ก็คือบอกว่าเราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะคะ แล้วถ้าเราอยากให้เส้นสีแดงนี้หายไปอะทำยังไง เราก็มาเปลี่ยนตรงโหมดตรงนี้ค่ะ เลือกเปลี่ยนโหมดก็กดมาหนึ่งทีนะคะ พอกดมาหนึ่งที ตรงเส้นสีแดงนี้ก็จะหายไปแล้ว ไม่ได้อยู่ในโหมดสปอร์ต มันจะมาอยู่ในโหมด Eco แทนค่ะ แล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนโหมดอีกล่ะ เราก็กดเปลี่ยนโหมด ตอนนี้ก็จะเป็น normal นะคะ normal ก็จะไม่มีขึ้น แต่ถ้าเราอยากจะใช้โหมดสปอร์ต เราก็กดค่ะ แล้วเส้นสีแดงนี้ก็จะขึ้นมา หน้าจอก็จะบอกว่าอยู่ในโหมดสปอร์ตนะคะ ไฟตัดหมอกหลัง อยากเปิดไฟตัดหมอกหลังทำยังไง ก่อนอื่นเราต้องไปเปิดไฟก่อนนะคะ หมุนเปิด จากนั้นก็หมุนเปิดไฟตัดหมอกตรงนี้ค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟตัดหมอกขึ้นบนหน้าปัดนะคะ ตรงนี้สัญลักษณ์ไฟตัดหมอกขึ้นแล้ว แล้วถ้ากรณีปิดล่ะ ปิดยังไง แล้วก็แค่หมุนปิดค่ะ สัญลักษณ์ก็จะหายไป การพ่วงแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ อาจจะมีบางคนที่เจอปัญหาแบตเตอรี่ก้อนเล็ก หรือแบต สิบสอง โวลต์หมด ทำให้รถใช้งานไม่ได้ เราอาจจะไม่ต้องเรียกรถยก หากเราสามารถพ่วงแบตรถได้ คำถามคือใช้รถน้ำมันมาพ่วงแบตให้เราได้ไหม คำตอบก็คือได้นะคะ เพราะว่าเป็นแบต สิบสอง โวลต์เท่ากัน และรถ อี วี กินกระแสไฟตอนสตาร์ทน้อยกว่ารถน้ำมัน และรถ อี วี พ่วงให้กันเองก็ได้ แต่รถ อี วี อาจไม่สามารถพ่วงให้รถน้ำมันได้ เพราะตอนสตาร์ทรถน้ำมันจะกินกระแสสูง ซึ่งขึ้นอยู่กับรุ่นรถด้วย ส่วนวิธีการพ่วงเราก็จะเอาสายพ่วงแบตปกตินะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะแกะสายพ่วงแบตนี้ออกมาก่อน สายพ่วงแบตมันก็จะมีอยู่สองสี ก็จะมีสีแดงกับสีดำ ซึ่งทั้งสองด้านอ่ะมันก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้ตัว พ่วงอะค่ะ สายพ่วงที่เป็นหัวสีแดง เอามาหนีบกับตรงขั้วบวก อันนี้สมมุติว่าเราอะไปจ้ำกับรถอีกคันหนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่สีแดงไปใส่ขั้วบวกของอีกคันหนึ่ง แล้วก็อยู่ที่ขั้วบวกของรถเราเช่นกันค่ะ แล้วก็ส่วนสายสีดำ ก็เอามาใส่กับขั้วลบของรถเรา แล้วก็สายสีดำอีกข้างหนึ่งก็ไปใส่ที่รถอีกคันหนึ่งนะคะ ไฟสูงระบบออโต้ทำไมไม่ทำงาน น่าจะมีบางคนที่สงสัยว่าทำไมเวลาเปิดไฟสูงอัตโนมัติหรือ เอช เอ็ม เอ แล้วแต่มันไม่ทำงาน ระบบ เอช เอ็ม เอ ใช้กล้องบนกระจกบังลมหน้า เพื่อตรวจสอบว่าควรเปิดหรือไม่ ซึ่งปกติแล้วก็จะต้องเป็นพื้นที่มืดสนิท บางทีแค่มีป้ายจราจรสะท้อนแสงก็จะมีผลแล้ว และที่สำคัญคือจะเปิดใช้งานได้ก็ต่อเมื่อความเร็วรถต้องเกิน สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ ATTO ทรี ควรชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ อีกคำถามที่เจอบ่อยคือควรชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ตามคู่มือแนะนำให้ชาร์จรถจนเต็มเป็นประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง และยังบอกอีกว่าหากไม่ใช้รถเกิน เจ็ด วันให้ชาร์จไว้แค่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ ลักษณะของแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ของ ATTO ทรี นั้น จะมีลักษณะของพันธะฟอสฟอรัสออกซิเจนในขั้วแคโทดที่แข็งแรงกว่าแบตเตอรี่แบบอื่น อย่างเช่นแบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี ทำให้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี มีความเสถียรมากกว่าในการจัดเก็บพลังงานเมื่อชาร์จเต็ม ทำให้เราไม่ต้องกังวลในการชาร์จแบตเตอรี่เต็มทุกวัน เพื่อให้เรามีแบตเตอรี่พร้อมใช้ตลอดเวลาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนานาคิดว่าการชาร์จแบตลิเธียมสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะดีกว่าชาร์จเต็ม ส่วนตัวนานานะคะ ถ้าไม่ได้มีแผนไปไหนไกล อยู่บ้านนานาก็จะชาร์จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีชาร์จเต็มบ้างอาทิตย์ละครั้งสองครั้งค่ะ การ calibrate แบตเตอรี่ ในคู่มือแนะนำให้ใช้งานแบตเตอรี่จนต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ และชาร์จจนเต็มทุกๆ สามถึงหก เดือน นานาคิดว่ากระบวนการนี้คือการ calibrate แบตเตอรี่ ซึ่งช่วยให้การจัดการให้แบตเตอรี่สามารถแสดงความจุ และใช้งานได้เต็มความสามารถของมันเท่าที่เหลืออยู่ได้อย่างเต็มที่ที่สุดนั่นเอง สรุปคือช่วยให้การแสดงผลเปอร์เซ็นต์แบตแม่นยำมากขึ้น และยังมีส่วนช่วยในการเพิ่มอายุการใช้งานอีกด้วย โหมดเต่า นานาใช้งานรถโดยแบตเตอรี่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มาหลายรอบแล้ว ต่ำสุดที่เคยทำก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นใจตุ้มๆต่อมๆมากเลยจะถึงบ้านไหมนะ แต่ก็ถึงนะคะ นานาไม่เคยเจอปัญหาที่เวลาแบตเหลือน้อยแล้วแบบอยู่ๆแบตเตอรี่มันลดลงอย่างรวดเร็ว อาจเป็นเพราะว่า calibrate แบตเตอรี่อยู่เป็นประจำ แต่เหตุการณ์ที่เจอก็คือว่าเมื่อแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ สองถึ สามเปอร์เซ็นต์ รูปเต่าขึ้นแล้วก็เข้าสู่โหมดเต่าค่ะ อาการก็จะเป็นเร่งความเร็วไม่ค่อยขึ้น เพื่อให้สูญเสียแบตเตอรี่น้อยที่สุดค่ะ หลังจากนี้หากมีทริคหรือข้อควรรู้ที่น่าสนใจเพิ่มเติม นานาจะมาใส่ไว้ในคอมเมนต์นะคะ
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ